สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ได้เสือมานะครับเนาะ สดๆ เต้นยึกๆ เลยครับ มาแบบใหม่ๆ เลยครับ ล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับ หอมห่วยๆ เลยครับ สดดีเลย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ดึงดังดึงดังเลยครับ ทีเด็ดเลย เดี๋ยวสิพามาผ่ามาแหกเนาะครับเนาะ ปื๊ด พุ้นน่ะ สดๆ ครับ เปรี้ยวนวมๆ สดแท้แน่นอน คันบ่สดนี่สิด้านได้เลยครับ นี่สดๆ นะครับ ดึงดังดึงดังเลยครับ แหกครับ แหก เดี๋ยวเรามาตีให้ออกเบิ่งครับ มาตี มางะ มาแหก มาแหวกออกเบิ่งนำกันครับ ลุ้นครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห พร้าวครับ บ่หนาปานใดครับมื้อนี้ บางๆ แต่ว่างามๆ ครับ ว้าว ทีเด็ดครับ นี่ ไม่ใช่เนื้อคู่แต่เป็นเสือคู่นะครับ สวยๆ เลยครับท่านผู้ชม โอ้ จับยกปวดแขนเลย หนักแฮง งามๆ ครับ คลิปนี้สิพามาจัดเมนูก้อยเสือคั่วนะครับท่านผู้ชม เว้าพื้นว่าเสือตอนหนึ่งนี่ครับ มันสิมีหม่องแซ่บอยู่นำกันหลายหม่องเลยครับท่านผู้ชม หม่องหัวมันนี่ก็สิเป็นหม่องส่วนที่มันหลายแหน่หน่อย หม่องท้ายก็สิเป็นแบบมันหน่อยแหน่หลาย หม่องกลางนี่สิเป็นเคิ่งมันเคิ่งเนื้อนะครับเนาะ เฮาสิเอาสามส่วนมารวมกันเลยมื้อนี้ นี่ครับ เริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยครับ ส่วนนี้ครับ ส่วนหัวเสือครับ มันก็สิหลายแหน่จักหน่อยครับ สวยๆ จั่งซี้เลย ต่อมาที่ส่วนกลางครับ สิเคิ่งมันเคิ่งเนื้อนะครับเนาะ นี่ ตัวนี้สิพอดีน้ำพอดีตอน ประมาณนี้ครับ ส่วนท้ายนะครับเนาะ ส่วนท้ายแบบนี้เลย อ้าว มื้อนี้พาจัดก้อยเสือคั่วครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ หัวกลางท้ายมานำกันเบิดเลย ในเสือแต่ละก้อนก็สิประกอบไปด้วยสามส่วนนะครับ นี่ครับ ก็สิมีมันอ่อนนะครับเนาะ มันอ่อนเป็นชั้นไขมันที่ติดกับหนังเนาะครับ คันเฮาผ่าหน้าอกงัว เนื้อเสือคือเนื้อส่วนหน้าอกครับ มันสิเป็นของชั้นของผิวหนังก่อนนะครับเนาะ หนังงัว เฮาผ่าลงไปปุ๊บ มันสิมาเจอชั้นนี้แหละครับ ชั้นนี้เป็นชั้นมันอ่อนนะครับเนาะ พอลึกลงไปปุ๊บ ก็สิเป็นชั้นของเนื้อเนาะครับเนาะ ผ่านเนื้อลงไปก็สิเป็นชั้นของมันแข็งหรือว่ามันบักพร้าวนะครับ ไต่มันบักพร้าวไปก็สิเป็นกระดูกแล้วครับ นี่ครับ สังเกตเวลาเฮาปาดออกมานะ มันสิมีกระดูกติดมาพร้อมครับ นี่เลย ของสดของแท้ครับ มาครับ หั่นกันเลยครับบัดนี้ ก้อยเสือคั่วก็สิหั่นให้มันติดไปนำกันนี่แหละครับ ทั้งเนื้อทั้งมันครับ นี่ เส้นเนื้อลายเนื้อมาทางนี้นะครับเนาะ เฮาหั่นตัดขวางครับ คันหั่นไปนำจั่งซี้มันสิเป็นเส้นยาวๆ เส้นเนื้อครับ เส้นใยเนื้อมันสิเป็นเส้นยาว มันสิติดแข้วยำยาก หยาบว่าเถาะไป หั่นขวางนี่ครับ มันก็สิเป็นหั่นลายสั้นมา เสือมันก็ต้องตอนใหญ่แหน่หน่อยจั่งซี้นะครับ เต็มปากเต็มคำ เนื้อติดมัน มันติดเนื้อเนาะ อันนี้เป็นเสือแท้เด้อครับเด้อ เสือแท้ๆ ไม่ใช่เนื้อติดมัน เอามาตั๋วกันว่าเสือนะครับ นี่ที่ร้านเฮาใส่เป็นเสือจริงๆ เสือแท้มีอยู่หม่องเดียวครับ อยู่หน้าเอิกงัว มันก็จะมีหลายส่วนคล้ายๆ กันเนาะ เนื้อตะเข้หรือว่าเนื้อพิคันยาครับ ก็คล้ายๆ คล้ายคลึงกันกับเสือ เสือมันมีจำกัด หาลางเทื่อมันบ่พอใช้ ก็บางร้านเขาเจ้าก็อาจสิใช้ตัวนั้นมาแทนนะครับเนาะ เป็นเนื้อติดมันมาแทน ก็แซ่บคือกันครับ ตัวนั้นมันก็พลอย ยำง่ายกว่าเสือครับ กินง่าย แต่ว่าเท็กเจอร์หรือว่าไขมันของเสือนี่ มันสิมีความหอมแล้วมันมีความพิเศษกว่านะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เตรียมคั่วครับ ก้อยเสือคั่ว ก้อยคั่วเสือ ใส่ใบมะกรูดนำ จั่งสิหอม เพิ่มความหอม นี่ครับ ใส่ลงไปคั่วนำกันกับเสือเลยครับ สำหรับสูตรอยู่ร้านเนาะครับเนาะ ก้อยเสือคั่วเฮาก็สิใส่เลือดนะครับ ในการคั่วครับผม เลือดสดๆ นี่เลยครับ ลงไปเลย รอบแรกยังบ่ต้องใส่หลายครับ ใส่ไปประมาณนี้ซะก่อน คั่วให้มันตึงๆ ซะก่อน ให้มีไขมันจากเสือนี่ออกมาซะก่อนครับ หอมๆ ซะก่อนครับ คันใส่เลือดไปหลายๆ ทีแรกมันสิแห้มนะครับเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันสิเป็นน้ำนะครับ ขอดน้ำออกมา มันสิบ่ข้นครับ มันสิเป็นน้ำใสๆ เมนูล้างหม้อยากกว่าครับเมนูนี้ ครับ ไหม้ติดหม้อดีๆ ครับ ก้อยเสือคั่วนี่ แล้วสำคัญอยู่ร้านก็คือบ่คั่วต่อซ้ำหม้อซ้ำแหน่บัดนี้ จานใหม่มาก็คั่วหม้อใหม่ครับ เอาตึงๆ ประมาณนี้ครับ ใส่เลือดลงไปอีกครับบัดนี้ เนื้อเฮาก็เกือบสุกแล้วครับ ใส่เลือดรอบนี้มันก็จะเป็นข้นๆ ยางๆ นะครับเนาะ นี่ครับ แดงๆ ครับ รอบนี้คั่วเพราะว่าเอาให้เลือดมันสุกครับ หอมมันเสือครับ จังหวะนี้ท่านผู้ชม นี่ครับ ได้การแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ย่างตุ้ยๆ เลย ปรุงรสเลยครับบัดนี้ นี่ครับ เครื่องปรุงชนิดแรกที่ลงไปครับ บีงัวครับ สดๆ จากพกเลยครับ ลงไปครับ เขียวยงๆ เลยครับ ขมจนย่างเด้าไปแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ประมาณนี้ครับ บีงัวแท้จั่งซี้มันก็สิมีรสชาติแบบขมนำแล้วก็หวานตามครับผม มันขมก็ขมเป็นตากินครับ สิบ่คือบีเทียมนะครับนะ แล้วอยู่ร้านก็ใช้แต่บีแท้จั่งซี้พร้อมครับ แต่ว่าหลักๆ อันนี้มาเฮ็ดถ่ายคลิปสู่เบิ่งนะครับเนาะ หลักๆ ที่ใช้จริงก็คือเป็นบีดองนะครับเนาะ เพราะว่ามันจั่งเก็บไว้ได้โดนครับ บีดองก็คือใช้บีตัวนี้แหละครับ เอาไปต้ม ต้มแล้วก็มากรอง กรองแล้วก็มาผสมน้ำปลาครับผม เพื่อให้ยืดอายุการเก็บไว้ได้นาน ที่สำคัญก็คือสามารถจัดส่งต่างจังหวัดได้ครับ พี่น้องที่อยู่ทางกว้างทางไกล อยากกำลังรับชมอยู่นะครับเนาะ อยากได้บีงัวแท้ๆ ไปปรุงอาหาร ปรุงลาบ ปรุงก้อย ปรุงแจ่ว ก็สามารถทักเข้ามาสอบถาม หรือว่าทักมาสั่งได้นะครับเนาะ ที่ในเพจที่ท่านผู้ชมกำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้แหละครับ เพจอ้ายบอยเด้อครับผม แล้วก็เพจซอยถี่คาเฟ่ครับ ทั้งสองร้านเลยครับ มันสิมีซอยถี่คาเฟ่เฉยๆ เพจหนึ่งครับผม อีกเพจหนึ่งก็สิชื่อซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับผม น้ำปลาครับบัดนี้ ผงนัวครับ บึ้ม เอาแค่นี้ก่อนครับ เฮาคนให้ผงชูรสละลายซะก่อนครับผม ผงชูรสบ่มีรสชาติในตัวเด้ครับ แต่มันเป็นผู้พาหมู่แซ่บ เพราะฉะนั้นต้องให้เพิ่นละลายซะก่อน นี่ครับ มันก็สิเป็นอ้วตัวอ้วตัวจั่งซี้แหละครับ เพราะว่าเฮาคั่วเลือดสองเทื่อนะครับเนาะ อาหารอยู่ร้านก็เฮ็ดสดใหม่ หม้อต่อหม้อ จานต่อจาน ถ้วยต่อถ้วยจั่งซี้แหละครับ ก็สิใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ได้หั่น บ่ได้สับ บ่ได้ซอยเตรียมไว้ครับผม อยากให้ท่านผู้ชมได้ลิ้มลองรสชาติแบบถึงๆ ของแท้ว่าเถาะไป คันหั่นไว้เลือดมันออก มันก็สิเซาสดนะครับ มันก็สิไหม้ครับผม นี่เฮ็ดแบบสดๆ จั่งซี้เลย ชูรสละลายดีแล้ว ใส่พริกตามลงไปครับ พริกป่นนะครับ ข้าวคั่วครับ คั่วมาใหม่ๆ หอมๆ เลยครับ โคเล่เข้ากันอีกครับ นี่เลย นี่ครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ อื้อหือ ข้นๆ ยางๆ เลยครับท่านผู้ชม ใส่หอมลงไปครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน ท่านผู้ชมที่อยากมาลองลิ้มชิมรสอาหารแซ่บๆ ถึงๆ จั่งซี้นะครับเด้อ ก็เรียนเชิญนะครับ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ทั้งสองสาขาครับผม สาขาแรกอยู่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม สาขาที่สองอยู่ริมถนนนิตโยครับผม มาจากทางหนองหานสิเข้าเมือง อยู่ก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซี สี่แยกวิทยาลัยสันตพลนะครับเนาะ อยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมัน ปตท. ครับผม ร้านนี้อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับเด้อ ติดแอร์เบิดทั้งร้านเลยครับ เย็นสบาย ฝนตกกะบ่เปียก แดดออกกะบ่ฮ้อนครับผม คันอยากได้ฟีลธรรมชาติก็เรียนเชิญอยู่ที่สาขาหนึ่งของเฮาครับผม อยู่อำเภอหนองหานเนาะครับเนาะ ทั้งสองร้านก็เปิดบริการในเวลาเดียวกันทั้งสองร้านเลยครับ เปิด 11 โมงฮอด 4 ทุ่มครับผม แล้วก็หยุดทุกวันพุธคือกันครับผม เดี๋ยวโทรมาสำรองจองโต๊ะหรือว่าสั่งจองเมนูล่วงหน้าเพื่อความสะดวกนะครับเนาะ เพราะว่าอาหารเฮาเฮ็ดอาจสิใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อย คันมีเวลาหน่อยโทรมาสั่งไว้ เดี๋ยวสิเฮ็ดไว้ถ่าเด้อครับเด้อ โทรมาได้ครับที่เบอร์ 062 334 7444 ครับผม นี่ครับ ก้อยเสือคั่วครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่อยากเบิ่งคลิปใดก็คอมเมนต์ไว้เด้อครับเด้อ มีเวลาเดี๋ยวบ่าวบอยจัดให้ตามคำขอทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจให้กันในทุกๆช่องทางเลยนะครับเด้อ แล้วเฮามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ